สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ดำเนินรายการโดยผมสุรชัย พันธ์เพิ่มพูนครับ ช่วงแรกของรายการเราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นพิเศษพร้อมกันทีเดียว 4 รุ่น ประกอบไปด้วย YZF R3 YZF R15 Exciter 150 และ Aerox 155 ลวดลายทีมแข่ง Monster Energy Yamaha MotoGP Edition โดยได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการผ่านทางเว็บไซต์ของ Yamaha เมื่อวันที่ 19 สิงหาคม 2562 จากนั้นได้เชิญสื่อมวลชนร่วมทดสอบทั้ง4รุ่นพร้อมกันที่สนาม Thailand Circuit วันที่ 21 สิงหาคม 2562 ที่ผ่านมา โดยรุ่น YZF R3 MotoGP Edition วางราคาไว้ 199,500 บาท YZF R15 MotoGP Edition ราคาอยู่ที่ 98,900 บาท Exciter 150 MotoGP Edition ราคา 64,000 บาท และ Aerox 155 MotoGP Edition 68,900 บาท ความจริงแล้วทั้ง 4 รุ่นนะครับผมได้ทดสอบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าการทดสอบครั้งนี้ทางยามาฮ่าต้องการให้สื่อมวลชน สัมผัส feeling ของรถแข่งระดับโลกกับลวดลายทีมแข่งของ MotoGP Edition ซึ่งต้องถือว่าปีนี้ยามาฮ่าจัดเต็มนะครับเพราะว่าเปิดตัวพร้อมกันทีเดียว 4 รุ่นเลย ต้องยอมรับครับว่าลวดลายทีมแข่ง MotoGP ปีนี้ดูแล้วนะครับมีความดุดันเข้มข้นเร้าใจมากขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด YZF R15 ปกติก็มีความดุดันเร้าใจอยู่แล้วนะครับพอเติมแต่งสีสันเข้าไปเป็น Monster Energy ก็ให้ความดุดันเพิ่มมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ ดีไซน์ในภาพรวมของ R15 นั้นก็เป็นการปรับไซส์ย่อส่วนลงมาจากรุ่น YZF R6 เรือนไมล์แบบ Full LCD มีบอกเกียร์ ตัวเลขวัดความเร็ว วัดรอบทุกอย่างครบถ้วน Upside Down หน้านะครับกระบอกสีทองสวยงามและโดดเด่น ดิสเบรกหน้าลูกสูบคู่ จานเบรกขนาดใหญ่ 282 มิลลิเมตร แผงคอบนนะครับมีการเจาะรูเซาะร่อง รวมถึงแฮนด์จับใต้แผงคอ เครื่องยนต์ 155 ซีซี 4 จังหวะสูบเดียว Single Overhead Camshaft 4 วาล์วพร้อมวาล์วแปรผัน VVA ให้พลังแรงบิดอัตราเร่งที่เหนือชั้น มี slipper clutch ช่วยในการลดแรงกระชากของเครื่องยนต์ หลายคนชื่นชอบ R15 โดยเฉพาะในช่วงท้ายที่มีความโดดเด่น สวยงามคล้ายคลึงกับตัว R6 จุดที่เหนือกว่าค่ายอื่นอย่างเห็นได้ชัดก็คือ การติดตั้ง Upside Down หน้านั่นเองครับ เพราะว่าค่ายอื่นในขณะนี้ยังเป็นเพียง telescopic ธรรมดาไม่ใช่ Upside Down รวมถึงโครงสร้างตัวถังแบบ Delta Box เฟรมเหลี่ยมขนาดใหญ่ และสวิงอาร์มอลูมิเนียมที่โดดเด่น หลายคนชื่นชอบ R15 เป็นอย่างมากก็คือเรื่องของสวิงอาร์มหลังนั่นเองครับ ราคาปกติของ R15 อยู่ที่ 97,000 บาท รุ่นพิเศษนี้วางราคาไว้ 98,900 บาทครับ ส่วนรุ่น YZF R3 สปอร์ตสายพันธุ์ R Series เครื่องยนต์ 2 สูบเรียง 321 ซีซี ให้พลังแรงม้าที่สูงถึง 42 แรงม้าที่ 1750 รอบต่อนาที รุ่นใหม่นี้นะครับมันมีความลู่ลมเพิ่มมากขึ้น จากการดีไซน์ fairing หน้าใหม่ ให้ความเร็วเพิ่มขึ้นถึง 8 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในอุโมงค์ลม ชุดเรือนไมล์แบบ Full LCD แผงคอบนนะครับมีการเจาะรูเซาะร่องให้ความสวยงาม แฮนด์จับโช้คอัพอยู่ใต้แผงคอ สไตล์รถแข่งอย่างเต็มตัว ลวดลายทีมแข่งของ Monster Energy Yamaha MotoGP Edition นั้น ต้องบอกเลยครับว่าให้ความดุดันเร้าใจจากกรงเล็บของโลโก้ Monster นั่นเองครับ ราคาปกติของ R3 อยู่ที่ 196,000 บาท ส่วน R3 รุ่นพิเศษนี้นะครับวางราคาไว้ 199,500 บาท จุดเด่นของ R3 ที่หลายคนชื่นชอบก็คือ Upside Down หน้ากระบอกโช้คอัพสีทองตัดกับสีดำของตัว Monster Energy คันนี้อย่างโดดเด่น เครื่องยนต์ 2 สูบเรียงบล็อกนี้นะครับใช้กระบอกสูบแบบ DiASil ลูกสูบ forged อัดขึ้นรูป ให้พลังถึง 42 แรงม้าที่เหนือกว่ารถมอเตอร์ไซค์ในขนาดเดียวกัน ชุดไฟหน้าไฟท้ายแบบ LED ให้ความโดดเด่นและสวยงาม เบาะนั่งต่ำเพียงแค่ 780 มิลลิเมตรเตี้ยกว่า 15 ด้วยซ้ำไป สำหรับ Exciter 150 ลวดลายทีมแข่ง Monster Energy Yamaha MotoGP Edition ในปีนี้ก็มีความเร้าใจมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ราคารุ่นปกติ standard อยู่ที่ 63,000 บาท แต่คันนี้ 64,000 บาท ต้องบอกเลยครับว่าแพงขึ้นแค่พันเดียว แต่ให้ความคุ้มค่าคุ้มราคาเป็นอย่างยิ่ง Exciter 150 ดีไซน์ใหม่ ดุดัน ขีดสุดแห่งความเร้าใจ มันคือสปอร์ตกึ่งครอบครัว เครื่องยนต์สูบเอียง 150 ซีซี ให้พลังแรงม้าอัตราเร่งที่สูงกว่าใครในขณะนี้ กระบอกสูบ DiASil ลูกสูบอลูมิเนียมอัดขึ้นรูป แหวนลูกสูบมีการเคลือบสาร DLC หรือว่า Diamond Like Coating ให้ความแข็งแกร่งทนทาน เหมือนเช่นกับ R15 และ YZF R3 นั่นเอง โดยส่วนตัวผมแล้วผมมีความชื่นชอบรถเกียร์มากกว่ารถออโต้ ถ้าพูดถึงความคุ้มค่าคุ้มราคา ผมบอกเลยครับว่า Exciter 150 คันนี้ ราคาพิเศษเพียง 64,000 บาท มันให้ความปราดเปรียว เพรียวบาง แหลมคม และดุดัน อัตราเร่งดีเยี่ยม เหนือกว่าออโตเมติกทั่วไปอย่างเห็นได้ชัด ในราคาที่ถูกกว่า รุ่นที่ 4 ของรถลายทีมแข่ง Monster Energy Yamaha MotoGP Edition คันนี้ก็คือ Aerox 155 ที่สุดแห่งสปอร์ตออโตเมติกที่หลายคนชื่นชอบ กับดีไซน์ที่มีความดุดันเร้าใจ สังเกตดูจะเห็นนะครับว่ารถทุกรุ่นของ Yamaha นั้นจะเน้นความแหลมคมและความโฉบเฉี่ยว โดย Aerox 155 นั้นนะครับเป็นมอเตอร์ไซค์ automatic สไตล์สปอร์ตที่มีความเข้มข้น เครื่องยนต์4จังหวะสูบเดียว Single Overhead Camshaft 4 วาล์วพร้อมด้วยวาล์วแปรผัน VVA เพิ่มพลังแรงบิดตั้งแต่รอบต่ำ รอบปานกลางถึงรอบสูงสุด ให้อัตราเร่งที่เร้าใจ โดยเฉพาะเมื่อเปรียบเทียบกับมอเตอร์ไซค์ automatic ขนาด 150 ซีซีเท่าๆกัน ขณะนี้ Aerox 155 มี 4 แบบให้เลือกครับ ก็คือ Standard Version 64,400 บาท R Version 67,400 บาท ABS Version 74,400 บาท และ MotoGP Edition วางไว้ 68,900 บาทครับ และนอกจาก Yamaha จะมีการเปิดตัวรุ่นพิเศษทั้งหมด 4 รุ่นแล้ว รุ่นที่หลายคนคาดไม่ถึงก็คือ XSR 155 Sport Heritage ที่มีการเปิดตัวก่อนหน้า เพียงแค่ 3 วันเท่านั้นก็คือเปิดตัววันที่ 16 สิงหาคม อีกเพียง 3 วันต่อมาก็มีการเปิดตัวรถรุ่นพิเศษทั้งหมด 4 รุ่นที่ได้กล่าวมา ดังนั้นการทดสอบในครั้งนี้ทาง Yamaha จะได้มีการนำรุ่นนี้มาให้สื่อมวลชนทดสอบพร้อมๆกันครับ ทุกคนทราบดีอยู่แล้วครับว่า XSR 155 นั้นออกแบบมาเป็นการผสมผสานกันระหว่าง Sport Naked และ Sport Classic ไฟหน้าทรงกลม แต่แฝงไปด้วยความทันสมัยของเครื่องยนต์ 155 ซีซี พร้อมวาล์วแปรผัน มีหม้อน้ำระบายความร้อน ให้อัตราเร่งที่รุนแรงเร้าใจ มี upside down หน้าของรถสปอร์ตขนาด 150 ซีซีของ Yamaha นั่นเอง จะเห็นนะครับว่ารุ่นนี้มีหม้อน้ำระบายความร้อนขนาดใหญ่ ให้พลังอัตราเร่งที่รุนแรงเทียบเท่ากับ R15 หรือว่า MT15 นั่นเอง โครงสร้างตัวถังแบบ Delta Box เฟรมเหลี่ยมขนาดใหญ่ ชุดเดียวกันกับของ R15 แต่มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ของ subframe ท้ายใหม่ ให้สอดคล้องกับมอเตอร์ไซค์ในสไตล์ของ Sport Heritage จุดเด่นที่หลายคนชื่นชอบก็คือ swing arm แบบอลูมิเนียม ชุดเดียวกันกับของ R15 นั่นเองครับ จุดนี้เป็นจุดที่ต้องบอกเลยครับว่าคู่แข่งขันทุกค่ายไม่สามารถทำได้ในขณะนี้แฮนด์บังคับของ XSR 155 เป็นแบบ Handlebar ทรงปีกนก ชุดเรือนไมล์แบบ Full LCD ทรงกลม มีการดีไซน์ของขอบเรือนไมล์ได้อย่างสวยงาม มันให้ความลงตัวกับดีไซน์ไฟหน้ากลมและรูปทรงของ Sport Heritage รุ่นนี้มีแฮนด์ค่อนข้างกว้างนะครับ ขับขี่ง่าย control ง่าย upside down หน้ากระบอกสีทองเช่นเดียวกันกับของรุ่น R15 MT15 นั่นเอง ถังน้ำมันดีไซน์ทรงหยดน้ำให้ความลงตัวรับกับเบาะท้าย ต้องยอมรับครับว่าดีไซน์ของเบาะตัวนี้นะครับให้ความสวยงาม มีการเดินตะเข็บสีแดงกับเบาะสีดำ ไฟท้ายทรงกลม LED ก็ดูแล้วมีคุณค่า มันถูกออกแบบมาเพื่อคนที่ใช้ชีวิตบนความร่วมสมัย หลงไหลความ Heritage ใช้ประวัติศาสตร์นะครับเป็นแรงบันดาลใจ ในการใช้ชีวิตปัจจุบันนี้มันเป็นความท้าทายใหม่ของ Yamaha กับดีไซน์รูปแบบของ Sport Heritage นั่นเอง การทดสอบครั้งนี้ได้รับเกียรติจากคุณสวงสุดามนัสบุญเพิ่มพูน ผู้จัดการทั่วไปอาวุโสฝ่ายการตลาด กลุ่มรถ automatic และตราสินค้า บริหารลูกค้าสัมพันธ์ ประชาสัมพันธ์และสื่อดิจิทัลของ Yamaha เป็นผู้ควบคุมและดูแลการทดสอบในครั้งนี้อย่างใกล้ชิด โดยมีสื่อมวลชนวงการมอเตอร์ไซค์นะครับมากมาย ร่วมทดสอบกันอย่างตื่นเต้นและสนุกสนานเป็นอย่างมาก ในช่วง1เดือนที่ผ่านมาของการเปิดตัว XSR 155 ต้องบอกเลยครับว่ามันกลายเป็นกระแสใหม่ของรถสปอร์ต Yamaha ในเมืองไทย ก่อนหน้านี้นะครับ Yamaha มี YZF R15 เป็นรุ่นเรือธง ตามมาด้วย MT15 และวันนี้นะครับน้องใหม่ XSR 155 Sport Heritage นั้นกำลังมาแรงเป็นอย่างยิ่ง ถ้าพูดถึงกลุ่มวัยรุ่นนะครับอายุ 15 ถึง 25 ปีแล้วเราก็ทุกคนชื่นชอบดีไซน์ของ R15 และ MT15 ให้ความก้าวร้าวดุดัน แต่ถ้าพูดถึงคนที่มีอายุมากกว่า 25 ปีขึ้นไป 30 ปีขึ้นไป หลายคนบอกว่าเริ่มเมื่อยล้าจากการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตมากแล้ว วันนี้ขอขี่สบายๆกับไฟหน้าทรงกลมดีไซน์คลาสสิกหรือสไตล์ sport heritage แบบนี้ น่าจะเหมาะสมกว่า และมีความรู้สึกว่ามันขับขี่ได้ยาวนาน ดังนั้นนะครับ XSR 155 จึงกลายเป็นแฟชั่นใหม่ของคนที่เคยขี่รถสปอร์ตมาก่อนหน้า และอยากจะกลับมาขี่อีกครั้งหนึ่ง มันเป็นการผสมผสานกันระหว่างความเป็นสปอร์ต naked ที่มีความทันสมัย กับรถมอเตอร์ไซค์แนวทางของสปอร์ตคลาสสิกไฟหน้าทรงกลม เครื่องยนต์ 155 ซีซี พร้อมวาล์วแปรผัน VVA ให้พลังแรงบิดที่เทียบเท่ากับ MT15 หรือว่า R15 นั่นเอง แรงม้าสูงสุดทำได้ 19.31 แรงม้าที่ 10,000 รอบต่อนาที อัตราเร่งนะครับไม่ต้องห่วงครับ รุ่นนี้หลายคนที่เกรงว่ารถแนวสปอร์ตคลาสสิกวิ่งได้ช้าเร่งไม่ทันใจ แต่ว่า Sport Heritage ของ Yamaha นั้นเร่งทันใจแน่นอน เดินทางไกลก็ดี ขี่ในเมืองก็โอเค Yamaha มีความเชื่อครับว่า XSR 155 นั้นจะมาเสริมตลาดให้กับ R15 และ MT15 ลูกค้าอาจจะคนละกลุ่มกัน เพราะว่าดีไซน์รถนั้นเป็นตัวบังคับและบ่งบอกอย่างชัดเจน ด้วยราคาค่าตัวแบบ shock price 91,500 บาทในครั้งนี้ไม่น่าแปลกใจครับว่ากระแสของ XSR 155 จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงเวลาที่ผ่านมาเพียงแค่ 1 เดือนเท่านั้น และนี่ก็คือกิจกรรมล่าสุดของ Yamaha กับการเปิดตัวมอเตอร์ไซค์สปอร์ตลวดลายทีมแข่ง Monster Energy Yamaha MotoGP Edition ทั้ง 4 รุ่น และ XSR 155 เรื่องราวของ Yamaha จะเป็นอย่างไร ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ